ชนเผ่าคันจีถือเป็นชนเผ่าอัฟกานิสถานที่ใหญ่ที่สุดที่ตั้งถิ่นฐานในอัฟกานิสถาน Muhammad bin Bakhtiya Khalji และเพื่อนนักรบของเขา Subahdar Awlia Khan นำกองกำลังเข้าสังหารพระภิกษุบัคคิยาคันจีเป็นนายทหารชาวเตอร์โกอัฟกานิสถานฉายามูฮัมหมัดแห่งกอผู้ปกครองกูริผู้พิชิตมุสลิมในภาคเบงกอลและพิหารของอินเดียตะวันออกและสถาปนาตนเองขึ้นเป็นผู้ปกครองเขาเป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์คันจีแห่งแคว้นเบงกอลซึ่งปกครองแคว้นเบงกอลในช่วงเวลาสั้นๆระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสาม ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด การรุกรานอนุทวีปอินเดียของคาลจีระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยหก นำไปสู่การสังหารหมู่และและการสังหารหมู่พระภิกษุสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อสถาบันการศึกษาระดับสูงทางพุทธศาสนาดั้งเดิมในอินเดียตอนเหนือในรัฐเบงกอล ทำลายนาลันทาวิกรมศิลาและ Odantapuri และพุทธศาสนสถานอื่นๆมากมาย ราชวงศ์คันจีเป็นราชวงศ์ที่สองที่ปกครองสุลต่านเดลีของอินเดียต่อจากราชวงศ์มัมลุกแห่งเดลีนับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนีการปกครองของคาลจีมีส่วนทำให้ศาสนาพุทธต้องถูกแทนที่ด้วยศาสนาอิสลามกล่าวกันว่าการปกครองของเขาได้เริ่มต้นการปกครองแบบอิสลามในรัฐเบงกอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสุลต่านเบงกอลและโมกุลเบงกอล หลังจากนั้นบัคคิยาคันจีเริ่มลุกลานทิเบตแต่ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยหก เขาถูก Ali Mardan Khalji สังหารเมื่อเขากลับมายังแคว้นเบงกอล อย่างไรก็ตามขุนนางแห่งแคว้นเบงกอลได้สมคบคิดต่อต้านและลอบสังหาร Ali Mardan Khalji ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง Iwaj Khalji ขึ้นสู่อำนาจและประกาศเอกราชจากสุลต่านเดลี ศาสนาพุทธซึ่งถือกำเนิดขึ้นในอนุทวีปอินเดียจำนวนผู้นับถือลดน้อยลงตามลำดับจนกระทั่งสูญไปเมื่อถึงประมาณคริสตศตวรรษที่ สิบสอง ลาร์ส โฟกรินนักมนุษยวิทยาชาวอเมริกันกล่าวว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์เดียวที่มีสาเหตุเดียวแต่เป็นกระบวนการที่ดำเนินอยู่เป็นเวลาหลายศตวรรษจำนวนผู้นับถือศาสนาพุทธเมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบ ในอนุทวีปอินเดียไม่รวมศรีลังกาเนปาลและภูฏานอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านคนโดยประมาณร้อยละ เจ็ดจุดสอง อยู่ในบังคลาเทศร้อยละ เก้าจุดสองห้า อยู่ในอินเดียและร้อยละ ศูนย์จุดสอง อยู่ในปากีสถานมีการคาดการไว้ในปี สองพันห้าสิบ ประชากรมุสลิมในประเทศอินเดียจะโตขึ้นถึง สามร้อยสิบเอ็ด ล้านคนนำหน้าประเทศอินโดนีเซียขึ้นเป็นประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลกถึงแม้จะยังคงเป็นประเทศที่มีประชากรฮินดูเป็นหลักอยู่ก็ตาม